วันนี้เป็นวันแรกที่เข้ามาถึงตรงนี้ครับ แต่วันอื่นเนี่ยเราจะอยู่รอบๆมากกว่า คือเข้ามาไม่ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็น้องเกลเขาอยากจะเข้ามาเหมือนแบบอ่านกระแสของโซเชียลเยอะ ว่าหลายๆคนเขามีแบบส่วนที่ขาดใช่ไหม
ค่ะใช่ก็อย่างแบบในกลุ่มของช่องสามเองอะค่ะเขาก็จะมีแบบบอกตลอดว่าตอนนี้ฝนตก
อืม
ขาดอะไรตอนนี้น้ำเยอะแล้วทุกคนยังขาดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็หาตรงส่วนนั้นน่ะมาแทนอย่างข้าวกล่องแบบไม่มีที่ทิ้งก็เอาถุงดำมาเพิ่มแล้วก็เอาเป็นขนมปังมาแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอมาได้สัมผัสบรรยากาศเออรู้สึกไงบ้าง
จะบอกว่าทุกคนมาด้วยใจจริงๆอะค่ะพี่คือ เหมือนแบบมีจุด แบบทางเดียวกันคือเราแบบช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับเหมือนทุกคนก็แบบทำเพื่อพ่ออะไรเงี้ยครับแล้วทุกคนก็รู้สึกแบบ อย่างน้อยสุดก็คือความสามัคคีความรักที่แบบว่าเราอยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับคือเรามีอยู่แค่นี้แล้วจับมือกันเดินไปอะไรเงี้ยครับผมว่าพ่ออยู่แถวเนี้ยพ่อเห็น ว่าเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับ ในความรู้สึกตรงนั้น
ย้อนกลับไปวันแรกที่ได้รับทราบข่าว ณ moment นั้นเรายังไงบ้าง
เราทำอะไรกันอยู่เรารู้สึกไง
ไม่คุยกันนะครับเอาเป็นว่าอยู่ในคนละมุมอะครับแล้วก็ คือ มันเสียใจมากอะครับแล้วก็ คือตัวผมเองเนี่ยผมไปประชุมวันนั้นแล้วก็ ตัวเขาเองก็อยู่อีกที่หนึ่ง ผมมาประชุมแล้วก็ไม่ดูโทรศัพท์เลยจนออกมาแล้วก็เห็นไลน์เด้งเต็มไปหมดเลยผมก็เลยแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้ววันนั้นเนี่ยแบบทุกอย่างมาดูขมุกขมัวไปหมด พอมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกเศร้าใจมากก็แทบจะไม่ได้แบบมาคุยกันแต่ก็คือมองตากันแล้วแบบ มันแย่มากครับ
อย่างเกลอะคะ
เหมือนกันค่ะตอนนั้นอยู่คนเดียวพี่แมนประชุมอยู่แล้วเราก็อยู่บ้าน แล้วก็พอทราบข่าวปุ๊บไม่รู้จะทำอะไรแล้วแบบเป็นช่วงจังหวะที่ตอนนั้นยังไม่กินข้าวแล้วก็เลยกินไม่ลง ก็ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้จะคุยกับใครเพราะในกลุ่มไลน์ก็แทบแบบไม่อยากจะเข้าไปอ่านเลยอะค่ะ
กรุ๊ปไลน์นิ่งมากครับคือทุกคนแบบผมว่าอยู่ในมุมของตัวเองกันหมดแล้วก็ ทุกคนเข้าใจเหมือนกัน แล้วก็ปลอบกันอย่างเดียวคือแบบเฮ้ย เราแบบ คือพยายามแบบคือเวลาไปเจอเพื่อนๆกันอย่างเงี้ยครับ ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะแบบเรารวมแบบร่วมมือกันเดินไหมอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบเราสามัคคีกันไหมเราแบบเฮ้ยทำดีเพื่อพ่อไหมเราแบบ ไปทำอะไรบางอย่างเพื่อแบบ ให้รู้สึกดีขึ้นนะครับหลายๆอย่างคือทุกคนผมว่าเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนตรงเนี้ยถึงแม้ไม่ได้มาอยู่จุดเดียวกันน่ะแต่ทุกคนกำลังทำสิ่งนั้นอยู่เหมือนกันหมดเลย ครับผม
เรามี หลักคำสอนยังไงที่เอามาใช้ได้
โหจริงๆแล้วหลักคำสอนของพ่อเนี่ยเยอะมากตัวเกลเองเขาใช้ตลอดคือความพอเพียงแล้วผมมากก็ได้จากเขาแล้วก็ เข้าใจในสิ่งที่เขาแบบพยายามบอกรวมไปถึงที่พ่อสอนเสมอนะครับแล้วก็มีหลายๆอย่างเลยเรื่องความสามัคคีในเรื่องของมุมความรักในมุมของการเสียสละอะไรเงี้ยครับซึ่งเกล กับผมเองก็ค่อนข้างจะ เชื่อในคำสอนคำตรัส ของพ่ออยู่แล้ว
อย่างนี้เวลาอนาคตเรามีลูกเราจะ เล่าสู่ให้ลูกเราฟังว่ายังไงบ้าง
อย่างแรกหนูต้องเอาพระราชกรณียกิจแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะคะให้กับลูกอ่านให้เขาฟังว่า เราเคยมี พ่อที่เสียสละเพื่อแผ่นดินให้เราอยู่จนถึง ตอนนี้แล้วก็ต่อไป
แต่ผมก็จะบอกลูกว่าพ่อยังอยู่นะครับแล้วก็ยังจะบอกพ่อยังบอกลูกว่าแบบ
ยังอยู่
เนี่ยคือสิ่งที่แบบเรามีวันนี้ได้เพราะคำสอนพ่อแล้วก็ประเทศไทยแบบดีแบบดีได้ก็เพราะพ่อเหมือนกันแล้วก็ยังเชื่อเสมอว่าแบบสำหรับตัวผมเองอะผมเชื่อว่ายังพ่อยังไม่ได้ไปไหนเลยยังอยู่ตลอดตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมไม่เคยได้เห็นท่าน ผมก็ยังเชื่ออย่างหนึ่งว่าท่านก็ยังไม่ได้ไปไหนก็ยังอยู่ผมก็ยังนับถือท่านจนแบบจนผมแบบตายไปอะไรเงี้ยก็ยัง
และความภูมิใจที่เราได้เกิดในบนแผ่นดินของท่านเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมไม่ต้องพูดมาอันนี้แบบ
มันภูมิใจมาก จนหาคำพูดไม่ได้แล้วก็รู้สึกดีใจที่ ได้อยู่บนแผ่นดินนี้แล้วก็ได้อยู่กับทุกๆคนที่เกิดในประเทศไทยของเราเพราะว่าหนูมีความเชื่อว่าอย่างที่เราเห็น ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันสามัคคีกันเพื่อจุดหมายเดียวกันเพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้าถ้าเราร่วมมือกันเราก็สามารถที่จะทำให้ประเทศเราก้าวเดินต่อไปแล้วก็พัฒนาในสิ่งที่เรายังขาดได้
ไม่มีประเทศไหนเป็นแบบนี้ครับผมเชื่อว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ อบอุ่นที่สุด ไม่เคยแบบเปิดข่าวมาแล้วแบบเราเห็นแบบทุกคนใส่เสื้อสีเดียวกันยืนอยู่บนถนนที่รถติดที่สุดแต่เป็นคนน่ะทั้งหมดไม่มีอนูไหนที่ว่างพื้นที่เลยแล้วก็ผมมองว่าทุกคนแบบ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดแล้วที่ได้เกิดมาบนนี้ครับสุดแล้ว